บิ๊กครับ รายงานตัวด้วย
สวัสดีครับเด็กชายธนวัฒน์
ทำดีๆทำดีๆ
ชื่อเล่น ครับ
ทำดีๆ
แม่โอ้
สวัสดีครับแฟนเพจบิ๊ก
สวัสดีครับ
รายงานตัวด้วยครับผม
รายงานไปแล้วไม่ใช่เหรอ
น้องอะไรน้องบิ๊ก ไปไหนกัน
ปาจีน
ไปปราจีนเพื่อ
ไปส่งทวด
ส่งทวดเนาะ อันนี้เรามาทำอะไรกันกินข้าว กินข้าวที่อะไรกระบินกระบินบุรีเนาะ เลยแยกมา ขนมถ้วยกินหมดไปกี่ถ้วยครับ
จะมีนะเนียนนี่ใช่นะเนียนไหมเนี่ย
สิบถ้วย
นะเนียน
กินก๋วยเตี๋ยวหนึ่งกินข้าวราดหนึ่งสตังค์กินข้าวหมดไหม
กินอิ่มแล้วอย่าหลับ
หมดครับ ได้เรียกไหม
ไม่ได้เรียกค่ะ
จะสั่งของ
อันนี้ไปส่งทวด อันนี้ไปส่งทวดกันตั้ง
เอาพี่เอาอย่าเพิ่งสั่งเดี๋ยวเขา
โอเค
อ๋อได้ได้
ถ่ายทำวิดีโออยู่เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวจะไปส่งทวดกันที่ปาจีนเนาะ
กินเก้าถ้วย
หนูกินกี่ถ้วยครับผม
เก้าถ้วย
อร่อยไหม
อร่อยมาก
ขนมถ้วยเหรอ อ๋ออร่อย
ใส่สิบเอ็ด
อ้าว น้องบิ๊กสิบเอ็ดถ้วย กินเยอะไปไหมอ่ะ แม่กินกี่ถ้วย
ห้า
โอ้ห้าถ้วยกินเยอะเปล่า
เลือด
อร่อยไหมนี่
อร่อย
อร่อยเหรอ โอ้
ไม่หวาน
มันกะทิบอกอร่อย อ๋อกินขนมถ้วย
มันไม่หวานนะมันมัน เอาเร็วๆคนละมือ
โอเคค่ะ
มือนี้รูปมัน.